แต่ว่าลงทั้งติ๊กตอกอะไรหมดไปหมดแล้ว
Kosong.
50 65 6 6 65
ตั้งอยู่ เสียเงินซื้อของให้เขากิน
แต่ออกไป
มาถึง
ใกล้ถึงที่เรารอมฎอนนี่ปกติก็ถ้าคนต่างชาติหรือคนมาเลเซียก็จะมาส่วนมากก็จะมาซื้อประเภท ต้มยำอาจจะเป็นน้ำตาลแว่นอะไรแบบนี้ไง ที่เขาชอบเนี่ยนะ น้ำตาลแว่นแล้วก็ต้มยำแล้วก็ที่สุดก็มาเลเซียที่เขาชอบก็คือเม็ดมะม่วงอะไรแบบประมาณนี้ถ้าเดือนบวชนะครับผม แล้วก็อินทผลัมก็มีบ้างก็มี ขายดีไหมก็ช่วงนี้ขายดีช่วงจะเข้าเทศกาลเดือนรอมฎอนครับผม ก็อินทผลัมสำหรับก็มาเลเซีย ก็ส่งมาเหมือนกันแปลว่าที่นี่ก็เรามันหลากหลายไงมันหลากหลายที่ว่า หลากหลายรสชาติแล้วก็หลากหลายแบรนด์แล้วก็หลากหลายราคา จาก100ก็เป็น70 บาท80 บาทก็มี ราคาผมก็ไม่เกิน100นะครับผมแล้วก็มีหลากหลายบางคนหลากหลายแบบ มันมีหลายๆแบรนด์นะครับผมจะได้คนจะได้ชิมชอบมันคนแบบแล้วแต่คนชอบเลยนะ บางคนก็ชอบกอซิมผมก็ชอบกอซิมเพราะว่าผมขายกอซิมไง <laughs> ครับผมนั่นแหละก็มีอินทผลัมแบบรสชาติน้ำผึ้งก็มี ถ้าคนมาเลยก็จะมาซื้อก็อาจจะเป็นประเภท อาจจะเป็นต้มยำแล้วก็อินทผลัมก็มีบ้างเขาจะได้รสชาติของเมืองไทยรสชาติแบบไหนครับผม